สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีเด็กๆนักเรียนอนุบาล3/3ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูอีฟจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์วิชาภาษาอังกฤษ คำศัพท์ที่จะลงท้ายด้วยตัว e แล้วก็ตัว d มาดูกันค่ะ คำศัพท์คือคำว่า wed wed แปลว่าแต่งงาน คำต่อไป red red สีแดง Bed bed เตียง หลังจากที่เด็กๆทบทวนคำศัพท์กันไปเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะให้เด็กๆไปเตรียมใบงานเสริมทักษะในหน้าที่ 75 เป็นภาษาอังกฤษที่ลงท้ายด้วยตัว e กับตัว d ถ้าเตรียมใบงานพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำใบงานพร้อมกันเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆมาดูในใบงานของเรานะคะ ใบงานจะมีคำศัพท์ที่เราทบทวนไปเมื่อกี้3คำ คำว่า wed แปลว่าแต่งงาน red สีแดง bed เตียง ทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆมาเติมคำศัพท์3คำนี้กันค่ะ คำที่1 wed เด็กๆลากไปเติมลงในช่องว่างเลยนะคะ ตรงที่มีรอยดินสอค่ะ red สีแดง bed เตียง เด็กๆคนไหนที่เขียนในใบงานให้เด็กๆเขียนลง1ตัวอักษรต่อ1ช่องนะคะ ส่วนใครที่เขียนใบงานเสร็จแล้ว อยากมาลองทำเก็บคะแนนใน worksheet เด็กๆกดลากไป เสร็จแล้วตรงนี้ให้เด็กๆกด Finish แล้วก็ดูคะแนนของเด็กๆที่ทำได้ แค่นี้เองค่ะ ใบงานของเราอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ของเราวันนี้มีทั้งหมด3คำนะคะเด็กๆ สำหรับคาบเรียนภาษาอังกฤษวันนี้ ครูอีฟพักคาบเรียนไว้แค่นี้ก่อน คาบเรียนนี้สวัสดีนะคะ เจอกันคาบเรียนต่อไปค่ะ